อันนี้ 6254 B boy D dog 254 BD 250 MHz Sampling rate 1 กิก
ใช่ไหมพี่บีให้หนู
แล้วก็
ใส่เสนอราคาตัวนี้ถูกต้องนะ1022
1022 ใช่ใช่แล้วก็ อันนี้เป็นพอร์ต USB เป็น generator ได้ด้วย มี 4 Channel นะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างเอ่ย สาย USB มีโพบให้ 250 PP 250 250 MHz 2 อัน แล้วก็มีสายอะไรอีก ที่ ในกล่อง
อันนี้พี่บีถามอะไรอ่ะลูกค้าสั่งซื้อทางไหนครับ
BNC to BNC
อัดวิดีโอเลย
แล้วก็ สาย BNC กับปากคีบนะครับ โอเค ตัวนี้สเปคสูงมากเลย เสียบคอมนะครับ 4 Channel ราคาย่อมเยาเบาๆ 8,800 นะครับ โอเค จบแล้วครับ